สามเคล็ดลับเที่ยวอย่างไรให้ผิวขาวใสไร้ฝ้าวันนี้นะคะเกดเอาเคล็ดลับดีๆมาฝากจากพัทยานะคะเอาวิวสวยๆแล้วก็ความร่มรื่นมาฝากกันด้วยค่ะกับวันร้อนๆเมษาหน้าร้อนสงกรานต์นี้ใครไปเที่ยวไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะทุกเส้นทางเคล็ดลับดีๆมาเลยค่ะกับความสวยใสนะคะข้อแรกเลยเราอย่าลืมดื่มน้ำให้มากเกดสังเกตดูว่าอย่างช่วงเมษาหน้าร้อนเนี่ยเหงื่อเราออกเยอะจริงแล้วผิวเราเนี่ยจะค่อนข้างแห้งมากๆจากแสงแดดที่โดนทำร้ายนะคะทีนี้เนี่ยถ้าใครเนี่ยขาดน้ำดื่มน้ำน้อยผิวเราจะแห้งมันจะไม่ขาวใสความเนียนมันก็ไม่เกิดนะคะทีนี้เนี่ยแนะนำเลยดื่มน้ำให้ได้วันละ สองถึงสาม ลิตรเมื่อวานเนี่ยเกดอัดน้ำแบบเยอะจริงๆวันนี้ตื่นขึ้นมาผิวสดชื่นขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ ข้อที่สองนะคะก็คือเรื่องของการทาครีมกันแดดกันแดดเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าเราทารอบเดียวตอนเช้าเอาไม่อยู่นะเพราะแดดเดือนเมษาช่วงเที่ยวสงกรานต์เนี่ยแดดแรงมากจริงๆและยิ่งใครไปเล่นน้ำเล่นน้ำทะเลหรือว่าไปเล่นสาดน้ำนะคะช่วงสงกรานต์ โอกาสที่กันแดดที่เราทาตั้งแต่เช้าเนี่ยมันหลุดล่อนออกไปมันก็ก็มีแล้วทีนี้เนี่ยไม่ว่ากันแดดยี่ห้อไหนก็ควรทาซ้ำทุก สองถึงสาม ชั่วโมง ใครที่ เหงื่อออกใครที่เล่นน้ำสาดน้ำเนาะอาจจะไม่ถึงสองชั่วโมงสามชั่วโมงตรงนั้นน่ะเราก็จะต้องทาครีมกันแดดซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะก็คือให้ดูเป็นหลักเลยว่าโดนน้ำปาดเหงื่อโดนเหงื่อออกเมื่อไหร่ก็คือทากันแดดซ้ำเลยสามค่ะเคล็ดลับข้อที่สามอย่าลืมเด็ดขาดก็คือทาบำรุงลดเม็ดสีเมลานินอย่างช่วงก่อนนอนนะคะเกดกลับมาจากข้างนอกแดดร้อนๆก็จะล้างหน้าด้วยน้ำเย็นพอล้างหน้าด้วยน้ำเย็นเสร็จเซรั่มที่ช่วยลดฝ้าค่ะลดเม็ดสีเมลานินเราจะทาค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ทาซ้ำจุดที่ฝ้าขึ้นง่ายก็คือเช่นหน้าผากนะคะโหนกแก้มบางคนขึ้นตามหนวดหรือว่าคางก็คือทาเพิ่มเข้าไปได้วันนี้ก็มีแนะนำเช่นกันค่ะจากพัทยาเกดก็พกมาด้วยใช้มาเรียบร้อยเลยนะคะตัวแรกเลย นี่เลยค่ะ ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวนี้ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีนฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยหมองคล้ำเอาอยู่คนที่แพ้สารออกแดดแสบแดงก็แนะนำนะคะใช้เช้าเย็นอันนี้ทาเยอะได้ไม่กัดลอกไม่ทำให้ผิวบางและออกแดดไม่แสบแดงค่ะนี่เลยนะคะ เซรั่มเสร็จเราก็จะทาตามด้วยกันแดดนะคะกันแดดก็พกมาเช่นกันค่ะก่อนออกมาแบบนี้เจอแดดก็ต้องทาก่อนสักประมาณสิบห้านาทีนะคะแล้วก็ทาซ้ำระหว่างวันนี่เลย บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกค่ะและสุดท้ายนะคะล้างหน้าที่ดีไม่แห้งตึงก็พกมาเช่นกันนี่เลยค่ะสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ที่มีว่านนางคำไพลลิ้นทะเลแล้วก็น้ำผึ้งตัวนี้ไม่มีสารซัลเฟตไม่มีสารเพิ่มฟองล้างหน้าเสร็จได้ feeling หน้านุ่มสุดๆเลยค่ะกับชุดนี้เซตนี้สามชิ้นทักเข้ามาที่ KETHY ได้เลยนะคะราคาพิเศษ หนึ่ง พันสองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทยค่ะ เดี๋ยวเกดพาชมนะบรรยากาศสวยๆ แล้วเอาความสุขฝากทุกคนด้วยค่ะ ฝั่งนี้ก็จะมีน้ำนะ เมื่อกี้รับประทานเบรคฟาสต์กันตรงโน้นเรียบร้อย สวยไหมสวยไหมร่มรื่นนะร่มรื่น เอาความสุขมาฝากทุกคนด้วยนะคะ ไปก่อนละค่ะ